มาใกล้ก็บ่ฮู้
ก็สวัสดีครับมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้แก่คุณแม่อะไรนะครับ
แม่จัน
บอกพ่อผม
คุณแม่จันนะฮะบ้าน
คุณแม่ดวงจันทร์
พ่อบุญวงอุดร
พ่อบรรจงจ้ะ
โอบรรจงวงอุดร
อ๋อครับ 3แผงนะฮะ ของ Sun Water เป็นไงครับช่าง น้ำไหลโอเคไหม
โอเคครับ
ดูจากด้านข้างนะฮะ น้ำไหล
น้ำไหลดีมาก
ดีมากนะครับผมหย่อนไป10ท่อนนะครับผม40 เมตร แผง
อันนี้เดี๋ยวว่าลง
โมโน3แผงครับผม
โอ้ ลงคอแล้วป้า
750 วัตต์นะฮะ
ฮะ
ลงคอแล้ว
บ้านหนองซาดนะครับผม แดดโอเควันนี้น้ำไหลดีมาก3แผงครับผม ของคุณแม่จันนะครับผม
หายหลายขี้ไล่
พอใจบ่ป้าพอใจบ่อาจารย์
<laughs> น้ำไหลดีมากครับผม
โอ้ยขนาดจังสีมันก็ดีแล้วนะยังไม่อีกจังไหน
ไหลทั้งวัน
อ๋อมันก็จังสี่ล่ะถือว่าจังสี่ก็รู้แล้ว
พลังงานฟรีนะครับผม
ของเจ้าใหญ่กว่านี้สิ
ครับผม จากเคโซลาร์เซลล์นะฮะ
ของข่อย ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงข่อยสี่แผง
ครับผม
มีแผงหูเลย
เป็นไงบ้างครับน้ำโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม
หูเลยหูมันก็ใหญ่